สวัสดีครับในวันที่ฝนตกนะครับทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผม2003พี่เกตเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire ให้ดูนะครับแต่ว่าจะมาใน rank 4v4 นะครับใน rank ใหญ่พี่เกตไม่สะดวกนะครับเพราะว่าเวลาพี่เกตมีไม่มากเลยก็เลยมาเล่น 4v4 ก่อนนะครับทุกคนนะขั้นตอนแรกเลยแล้วก็ต้อง เข้าเกมนะครับทุกคนนะก็คือเข้าเกมนั่นแหละ ค้นหาห้องก่อนเลยนะครับทุกคนนะส่วนลิงก์โปรนี่ดาวน์โหลดอยู่ที่คอมเมนต์นะครับทุกคนนะนี่ไง พอเราหาห้องเจอแล้วนะครับทุกคนนะเนี่ยหาห้องเจอแล้วแล้วก็ปัดเกมทิ้งได้เลยนะครับทุกคนนะปัดเกมทิ้ง ไปซื้อปืนก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับนี่ปัดเกมทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็มาลงโปรนะครับนี่นะ ลงโปรเสร็จแล้วก็เปิดบายพาสนะครับเปิดบายพาสเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปเข้าเกมนะครับกลับเข้าเกมเหมือนเดิมนะครับแล้วมันจะเขียนว่ากำลังเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนนะโอเค ทีนี้ก็กำลังรอมันเข้าเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนะ มา คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับทุกคนนะเพราะว่าพี่เกดนี่ก็นั่นแหละคือพี่เกดอัดคลิปวันที่16นะครับทุกคนนะ วันที่16ก็วันนี้วันที่17น่าจะได้ลงวันที่17นะครับเพราะว่าอัดคลิป ตอนกลางคืนนะครับวันที่16นะครับมา นี่นะครับเข้าเกมมาแล้วก็เฮ้ยเพื่อนเราชนะไปแล้วนะครับเกมหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นแรงบอลนะครับก็คือไม่มีคนโหดนะ พี่เกดว่าจะเล่นแรงใหญ่แหละแต่ว่ามันไม่มีเวลานะครับทุกคนนะก็เลยมาเล่น 4v4 แทนนะครับทุกคนนะเพราะว่า 4v4 มันจบเร็วกว่าแรงใหญ่นะครับแรงใหญ่มันอาจจะใช้เวลานานนะครับทุกคนนะก็เลยมาเล่น 4v4 นะครับมา ก็ลิงก์โหลดอยู่ที่คอมเมนต์นะครับไม่เจอโปรอย่างแน่นอนนะครับทุกคนนะ มีทั้ง Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานะครับทุกคนนะที่พี่เกดทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับส่วน APK ก็ดาวน์โหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับทุกคนนะส่วน Bypass ก็ดาวน์โหลด Bypass V8 ได้เลยนะครับ นี่ไงหัวแตกนะครับเกมนี้พี่เกดก็จะมาเล่นปืนพกนะครับเพราะว่าพี่เกดสุ่มได้ปืนพก อันใหม่นะครับปืนพกคู่นะครับ skin ใหม่แบบว่าโคตรเร็วโคตรรัวนะครับโอ้โห
Triple kill.
เพื่อนพี่เกดเก็บไปหมดเลยนะครับทุกคนนะพี่เกดไม่ได้เก็บเลยให้ตายเถอะแม่สาราเอ๋ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะเพราะว่า เรา ซื้อเกาะก่อนซื้อเอวอลซื้อหมวกนะครับซื้อเห็ดซื้ออะไรก็ซื้อไปนะครับที่เราซื้อได้นะครับเกมนี้ก็จะมาเล่นปืนพกนะครับเพราะว่า นี่ทุกคนปืนพกมันโคตรโลนะครับทุกคนนะนี่นะ skin ใหม่โคตรเท่นะครับดูโอ้โหอัตราการยิง2นะครับบอกเลย2หรือ1วะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพี่เกดสุ่มได้ถาวรด้วยดิ บอกเลยว่ามันตึงอ่ะ9เพชรอ่ะเฮ้ยมาครับ เดี๋ยวจะมารอจัดไอ้ตัวนี้กันนะครับทุกคนนะ ตัวนี้ไม่มีดูดหัวนะครับมีแค่ NPC Name นะครับมีทั้ง Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานั่นเองนะครับทุกคนนะ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Blood.
ไม่โดนเลย นี่โดนหัวเม็ดหนึ่งนะครับทุกคนนะ ถ้าเกิดเป็นปืนกลอาจจะแตกไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า นี่เป็นปืนพกไง damage มันเบาไงโดนหัวก็งั้นๆนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็นั่งหวัดอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรอให้มันมานะครับ แล้วค่อยยิงมันเอานะครับ ทุกคนนะ มันมาแล้ว สเต็ปเข้าหัวเม็ดหนึ่งเข้าหัว2เม็ด เข้าหัวอีก ไม่ เพื่อนเราลัดคิวไปเสยนะครับ ทุกคนนะให้ตายเถอะนะครับ เหลือตัวหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยสเวปเอ้ยเจอแล้วมันอยู่ถึงบ้านนะครับ มันอยู่ถึงเฮือนนะ มันอยู่ทางเทิงเฮือน พี่เกดต้องเก็บให้ได้นะครับนี่ไง
Double kill.
มาดิครับโพเท่ากับตายโพเท่ากับตายเอ้ยไม่เข้าหัวเลย นี่ไงโอ้โหโคตรรัวนะครับ ปืนพกโคตรรัวนะครับทุกคนนะ พี่เกดเพิ่งฆ่าได้2คิวฮัลโหลให้ตายเถอะโอ้โห2คิวก็จะลงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราแค่มารีวิวโปรนะครับโปรนะเดี๋ยว จะมาลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะพยายามนะครับ พยายามลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับเพราะว่า เล่นเกม mobile เยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้พี่เกดมาเริ่มเล่นเกม mobile แล้วนะ มีใครเล่นมั่ง mobile เล่นปกตินะไม่ได้ใช้โปรนะ เดี๋ยวเกมนี้ต้องฆ่า2คิว3คิวซะแล้วแหละนะครับ ดักมาวิ่งหัวแตก motherfucker บอกเลยว่ามันตึงเกินไม่มีดูดหัวนะครับ ขี้มือล้วนๆนี่ไง
Double kill.
อุ้ย ชนะเร็วเกินบอกแล้วว่ามันตึงครับทุกคนนะ นี่นะไอ้นี่ ID ตัวนี้ก็เป็น ID เดิมนะครับ ที่พี่เกดเล่นมานะครับ ก็คือยังไม่ติดดำไม่โดนแบนนะครับ ชิวๆนะครับ ห้ามไปเล่นกับ ID หลักนะครับพี่เกดบอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครที่แบบไม่รู้ไง นี่ครับบอล โอเคบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ